สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน วันนี้เป็นวันแรกของ พี่ชื่ออะไรนะ
นิพาพร
นิพาพรที่หลังจากที่ได้บำบัดกันหลังจากที่กินฟู้ดแมทริก ครั้งแรกวันแรกและก็ได้นวดบำบัด วันแรกครั้งแรกนะ อันนี้จะพาเดินแต่นี้คือ หันไปทางนู้น โอเค ให้ทิ้งน้ำหนักก่อนนะครับยืนนิ่งๆก่อน นะ วันนี้วันแรกนะจากที่นั่งวีลแชร์ใช่ไหม
จ้ะ
นั่งมานานหรือยัง
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง เคยเดินแบบนี้ไหมอยู่บ้าน
เดินจะจับเล่าจับหยัง
จับราว
จับราวได้เนาะแต่ยังไม่เคยแบบปล่อยใช่ไหม
จ้ะ
ตัวช่วยอยู่ข้างหลังห้ามจับนะ โอเคอ่ะเดิน จึ๊บ ก้าวเบาๆช้าๆโอเค โอเค ช้าๆนะ โอเค มือแรกพี่น้อง
โอ้
วันแรกเดินได้แล้ว วันเดียว
ย่างได้หรือไม่
ย่างได้แล้ว
โอ้ย
อ่ะกอดลูกแน่
โอ้ย โอ้ย เหนื่อยใช่ละ
ย่างได้แล้ว
เดินได้แล้ว
อย่าให้อย่าให้อย่าให้
อย่าหายที่ละ
อืม
เศร้า
เออดีใจ
เขาบอกของดี
แล้วเศร้าแล้วลูกเอ้ย
หนึ่งวันเดินได้
ได้ย่างได้แล้ว
หายแล้วหายแล
แล้ว
้ว
ย่างกลับ
เดินกลับเบอร์
ย่างกลับเองแล้ว
ไม่ต้องจับนะห้ามจับนะครับ
ครับบ่ต้องจับเลย
โอ้ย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 
ประคองอย่าไม่ต้องเดินเร็วหันหน้ามาหันหน้ามาสิ
ประคองขางนะดิ
เออค่อยๆนะ
ย่างได้อยู่ตัวนี้แม่
<laughs> โอเค
โอ้ยคุณหมอเอ้ยสิทำบุญแล้วก็จะยังสิพ่อจังสิสมเนาะ
หันหน้ามาอีกเดินวนอยู่นี่แหละเออเดินวนอยู่หน้าห้องปูนี่ โอเค
ค่อยๆค่อยๆบ่ต้อง
ไป
ครับผมไหนกล้องอยู่ตรงไหนโอ้ยโอ้ย
เอาบอกว่า
พักก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวนะ
ค่อยๆเจ้าอย่าเฝ้า
ค่อยๆก้าว
มันดีใจย่างได้แล้วย่างเอา
เออดีใจ
โอเคอ่ะยืนนิ่ง
โอ้
ยืนนิ่งอ่ะจ้างขา โอเคอ่ะ
อยู่กับหมอบ่
ไหนกล้องอยู่ทางไหน
นี่
โอเค ตื่นเต้นปะ ดีใจปะ ฮะ
ดีใจ
บอกให้ฟังแน่ ฮะ ดีใจนะ วันแรกเดินได้เลยนะ ดีใจเนาะ
แต่ย่างบ่ต้องประคองหรอกจ้ะ
อืมบุญเนาะบุญบุญ
ครับ ครับ
จะได้ยังยังได้ล่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้าน
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลยสิ
ครับเพิ่นผ้า
ครับผมกะหลังจากที่ได้กินฟู้ดแมทริกไป1วัน ไม่ถึงวัน กินแค่ครั้งแรก
กินครั้งเดียว
ครับ ครั้งแรกและก็หลังจากที่ได้นวดนะครับ ก็เดินได้เลยครับผม จับมือประคอง พนมมือได้ปะ พนมมือ ไม่ พนมมือใส่กัน โอเค จะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั่วประเทศไทยนะ ที่ท่านจะโมทนาบุญ
ค่ะ
ครับ ให้ได้ส่วงเซา ให้ได้ย่างได้
ค่ะ
โครงการบุญชุบชีวิตใหม่ในร่างกายเดิมของ Food Matrix Plus ได้สำเร็จแล้วในวันแรกนะครับ 1 วันเดินได้กับโรคเส้นเลือดในสมองตีบครับผม ขอบคุณครับ
สาธุ